สวัสดีค่ะ กับคลิป ดอกไม้ และดอกหญ้าสวยๆ อันนี้คิดถึงบ้านเราเลย ดอกหญ้าหางหมา <laughs> เอ้ย <laughs> เออคิดถึงสมัยโบราณจัง ดอกอะไรนะ ดอก ดอกหญ้า ที่เขาเรียกคอมอะไรเนี่ย <laughs> อุ้ยสวยค่ะ สวย เป็นทิวยาวเลย ทั้งสีม่วงสลับขาว ก็ สวยไปอีกแบบนึงนะคะ คืออันเนี้ยเขาจะปลูกตามธรรมชาติมันจะทนค่ะ ก็สวยงามสุดลูกตานู่นเลยค่ะ ฮู้ จะเดินไปใกล้ก็ไม่ได้ รู้สึกว่าผู้คนก็เยอะพอสมควร ต้องอยู่ห่างๆเขาค่ะ นางแบบค่ะ แบบว่าอวบระยะสุดท้าย <laughs> อยู่ที่นี่ก็ ดูสบายตามากเลยค่ะ โน่นค่ะ โน่นค่ะ นางแบบ แบบว่าระวังจะตกสันเขื่อนนะ <laughs> ภาพบรรยากาศสบายสบาย สบายมากเลยค่ะ โอเค คลิปนี้ก็เป็นเดิมๆนะคะ ก็ขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ